อยากอยู่อย่างสงบและฉันอยากอยู่อย่างสงบ <laughs> เออฉันอยากอยู่อย่างสงบอ่ะฉันอยากอยู่เงียบๆฉันอยากอยู่เงียบๆฉันอยากแบบใช้ชีวิตแบบ ตื่นเช้ามาแล้วฉันรู้สึกว่าฉันได้มีเวลาแบบอยู่กับธรรมชาติอ่ะ ได้ฟังได้ฟังเสียงตัวเองบ้าง ได้ทำอาอาหารเช้าให้ตัวเองกินได้ชงกาแฟให้ตัวเองดื่ม มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้แต่ดีว่าดิฉันบวชตั้งแต่เด็กดิฉันก็เลย มีความคิดแบบนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะว่าเรามีโอกาสได้เสพความสงบตั้งแต่เป็นเด็กไง ไปบวชเรียนไง <coughs> ไปบวชเรียนไปเป็นพระเนี่ยวิถีชีวิตพระมันสอนให้เราเรียนรู้ความสงบ มันสอนให้เราเห็นคุณค่าของความสงบตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก เราก็เลยคิดได้ไวเห็นได้เร็ว คิดได้ไวเห็นได้เร็วก็เลยไม่ค่อย ก็เลยไม่ค่อย อะไรอะไม่เลยไม่ค่อยไขว่คว้าอยากจะแบบไปหาเรื่องสนุกสนุกอะไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบไม่ชอบ เรื่องสนุกแบบว่าที่มันแบบเสียงดังๆอะไม่ชอบ ก็ดูสิเอาไม่ได้ดูดูเคสสิ สุดท้ายแล้วมันทำให้อะไรเอาเคสเอาเป็กผลิตโชคเนี่ย ดูเคสเป็กผลิตโชคได้เลย เห็นไหมพอเราไปไม่ได้บอกว่าการไปอยู่กับเรื่องเหล้ายาปลาปิ้งมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่แย่อะไรขนาดนั้นนะเพราะว่า โอเคหลายคนที่เขาดื่มเขาดิ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็ควบคุมพฤติกรรมตัวเองได้ควบคุม limit ตัวเองได้แล้วเขาก็ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครอ่ะ ใช่ไหม ไม่ได้ถ้าภาษากฎหมายเขาบอกว่าเมาแล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญ ก็คือจุดแบ่งอ่ะมันอยู่ตรงนี้นะทุกคน จุดแบ่งมันอยู่ตรงนี้นะไอการที่เราชอบปาร์ตี้ชอบดื่มชอบ drink ชอบอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่คำถามคือเราดื่มเรา drink เราปาร์ตี้แล้วโดยที่สุดท้ายแล้วมันทำให้เราขาดสติหรือเปล่า ยิ่งเป็นคนมีชื่อเสียงอะยิ่งต้องระวังนะเพราะหลายคนน่ะเสียกับเรื่องนี้แหละ หลายคนเสียกับเรื่องนี้นะพอเราดื่มแล้วเราไม่สามารถควบคุมสติตัวเองได้อะ เราควบคุมสติตัวเองไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ได้ว่าให้ใครนะแต่คุณไปดูได้เลยเคสพี่เสกเอยเคสใครก็ตามแต่คือถ้าเขาไม่เมานะเขาดีมากๆเลยนะศิลปินหลายๆคนมีความสามารถ มีความสามารถเป็น My Idol ของใครหลายๆคน ร้องเพลงเก่งเอยเล่นกีตาร์เก่งอะไรเก่งก็ว่ากันไปนะแล้วแต่ แต่พอ ไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้เมาแล้วขาดสติแล้วคุมพฤติกรรมตัวเองไม่ได้อะ เสียหายหมดเลย อ่ะพี่เสกไปอยู่ในเรือนจำก็เพราะอะไรก็เพราะแบบนี้แหละเมาแล้วก็คุมสติตัวเองไม่ได้ไง พกพาอาวุธ พกพาอาวุธจุดจุดจุดยิงจุดจุดจุดขึ้นฟ้าเอ่ยอะไรเอ่ย เนี่ยที่สุดท้ายแล้ว แล้วมันเป็นคดีร้ายแรงไง มันเป็นคดีร้ายแรง ศาลท่านก็จำเป็นต้องลงโทษ มันเป็นคดีร้ายแรงค่ะ เห็นไหม ทำไปเพราะอะไรโดยโดยลึกๆโดยลึกๆศิลปินเหล่านี้เขาเป็นคนจิตใจโหดเหี้ยมไหมไม่ใช่เขาเป็นคนไม่ดีไหมไม่ใช่นะลึกๆเขาไม่ใช่ลึกๆเขาก็เป็นคนจิตใจดีรักเสียงเพลง รักความสนุกแต่ว่าพอนั่นแหละ แอลกอฮอล์มันเข้าไปในปากแล้วน้ำมันเปลี่ยนนิสัยแล้ว น้ำมันเปลี่ยนนิสัยแล้ว มันก็เป็นยังไงอะ มันก็ทำให้เราควบคุมตัวเองไม่ได้ควบคุมพฤติกรรมตัวเองไม่ได้แล้วมันก็ทำให้ภาพลักษณ์เราเสียหายไปเลย มันก็ทำให้ภาพลักษณ์เราเสียหายไปเลยผิดพลาดบางเรื่องเล็กเรื่องเล็กๆน้อยๆโอเค มันอาจจะยังพอแก้ไขได้อะไรได้แต่ว่าถ้าเป็นบางเรื่องที่มันแบบเวลาเสียหายหนักๆแล้วอะมันเอามันเรียกคืนมาไม่ได้นะคะทุกคน ความเสียหายบางอย่างมันเรียกคืนมาไม่ได้อ่ะเหมือนอย่างเคส คุณเป็กผลิตโชคเนี่ย คุณเป็กผลิตโชคเนี่ย สมมติว่าถ้าไปเจอแก๊งอันธพาลแก๊งอะไรอย่างเงี้ยที่มันสมมติสมมติวันนั้นนะมันเกิดการแบบ วิบไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วมันเกิดสมมติว่ามีดมันไปมันไปถูกอวัยวะสำคัญจุดอื่นๆเนี่ยถามว่ามันคุ้มไหม ถามว่ามันคุ้มไหมกับการที่เราเป็นศิลปินเป็นดาราที่มีชื่อเสียงขนาดนั้นเนี่ย แต่ต้องพาแต่ทำให้ตัวเองต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ควรต้องไปอยู่อะ ใช่ไหม ใช่ไหมคำถามคือใช่ไหม มันสมควรไหมที่ว่า มันสมควรไหมที่ว่าเราต้อง พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันอันตรายขนาดนั้นนะมันไม่ควรเลย มันไม่ควรเลยถ้าเราคุมสติได้ถ้าเราคุมสติตัวเองได้เรา เราไม่แบบไม่ขาดสติอะเหตุการณ์อันนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นเลย มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นเลย ไม่มีทางเกิดขึ้นเลย เคสแบบนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นเลย มันน่าเสียดายตรงนี้แหละแล้วอันนี้ต้องเป็นบทเรียน มันควรต้องเป็นบทเรียน โอเคแน่นอนเข้าใจเลยเราไม่ได้บอกว่าเออการที่ อีกฝั่งหนึ่งใช้อาวุธหรือใช้อะไรไปเนี่ยมันไม่เรื่องเรื่องที่มันถูกต้องมันไม่ถูกต้องแน่นอน มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะคะแล้วมันมีโทษร้ายแรงด้วยนะมันมีโทษหนักนะ การที่คุณใช้อาวุธทำร้ายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าบาดแผลเขาฉกรรจ์ ถ้าบาดแผลเขาฉกรรจ์หรือว่า คุณมีพฤติกรรมในการที่คุณแบบทำทำร้ายจุดสำคัญอะไรนู่นนี่นั่น มันไม่ใช่ทำให้มันไม่ได้เป็นเหตุผลที่คุณจะไปอ้างได้ว่ามันเป็นการป้องกันตัวนะถ้าสมมติว่าเคสเนี้ยมีการเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีไปอัยการฟ้องหรือว่าคุณเป็กเขาฟ้องด้วยตัวเขาเองอะไรเงี้ยคุณก็ มันต่างกรรมต่างวาระคุณก็ต้องคุณก็ต้อง รับผลจากการกระทำของคุณเหมือนกันก็คือต่างฝ่ายต่างผิดคนละคนละเรื่องคนละอย่างนั่นแหละ การเมาไม่รู้ว่าเมาจริงหรือเปล่านะแต่ว่าพฤติกรรมแล้วมัน กระโดดขึ้นรถแท็กซี่อย่างเงี้ยก่อนขึ้นรถกระบะก็ไปกระโดดขึ้นรถแท็กซี่กระโดดขึ้นรถแท็กซี่เสร็จแล้วมาขึ้นรถกระบะ ตัวเองถูกทำร้ายไปแล้วยัง ตื่นขึ้นมายังมาวิ่งไล่คนอื่นอยู่อีกอย่างเงี้ย <laughs> มันคืออะไรใครอธิบายได้บ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดิฉันดูคลิปหมดแล้วนะ ก็คือ โดนจัดการไปแล้วนะแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วก็ยังวิ่งอีกอ่ะยังวิ่งไล่ทำร้ายคนในปั๊มอีก มันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้น คือมันควรจะต้องจบตั้งแต่ คือมันควรจะต้องจบตั้งแต่ถูกถูกถูกอาวุธทำร้ายแล้วก็นอนลงไปแล้วมันควรจะภาพมันควรจะจบแค่นั้นแหละมันไม่ควรมีอันนี้ อันนี้พอโดนทำไปแล้วได้ ได้รู้สึกตัวขึ้นมายังวิ่งไล่อยู่อะ คืออะไร ไม่ดิฉันไม่สนใจหรอกติ่งเติงดิฉันไม่สนใจนี่ดิฉันกำลังชวนตั้งคำถามและชวนให้มองโอเคดิฉันเข้าใจในมุมของแฟนคลับของ เอฟ ซี ของคุณเป็ก ที่เขาเอ็นดูศิลปินเขาเขาสงสารศิลปินเขาโอเคใช่แต่มันต้องมอง เราต้องรักศิลศิลปินเราในทางที่มันถูกต้องสิ เคสเนี้ยคุณคุณคุณ ปกป้องศิลปินคุณได้เฉพาะแค่ในแง่ของการที่ว่าเออคุณอาจจะตั้งคำถามว่าเออเขาก็มือเปล่าทำไมต้องใช้อาวุธกับเขาเออเขาล้มลงไปแล้วทำไมยังต้องไปทำร้ายกับเขายังต้องไปกระทืบซ้ำอีกอะไรอีกโอเคอันเนี้ยเข้าใจอันเนี้ยอันเนี้ยได้ตั้งคำถามได้แต่ในขณะเดียวกันคุณตั้งคำถามกับการที่ศิลปินของคุณถูกใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ คุณก็ต้องตั้งคำถามถึงพฤติกรรมของศิลปินที่คุณชื่นชอบด้วยว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น What happened What happened มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงคุณถึง อะไรคุณไปดูหนังมาเหรอหรือว่าอะไรคุณไปดูซูเปอร์แมนมาเหรอหรือคุณไปดู คุณไปดูสไปเดอร์แมนมาคุณถึงไปกระโดดกระโดดคิดว่าตัวเองเป็นสไปเดอร์แมนเหรอคุณถึงไปกระโดดเกาะรถคันนั้นคันนี้แล้วไม่ใช่คันเดียว เออคุณก็ต้องตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งคนจะตอบคำถามเรื่องนี้ได้ดีก็คือไม่ใช่ดิฉันหรือไม่ใช่พวกคุณแต่ก็คือตัวของเป็กผลิตโชคนั่นแหละที่ยังไงเขาก็หนีไม่พ้นที่เขาจะต้องออกมาพูดเรื่องนี้ เขาจะต้อง กล้าที่จะออกมาพูดและก็ให้คำตอบกับสังคมให้คำตอบกับ เอฟ ซี ของเขา ที่ที่รักแล้วก็เอ็นดูเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ ทำไมถึงทำแบบนี้ ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองเป็นบุคคลสาธารณะซึ่งน่าจะควบคุม ซึ่งน่าจะควบคุมอารมณ์และความรู้สึกได้ดีกว่านี้มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น ก็คุณเพกคุณเป็กก็ต้องออกมา ก็ต้องออกมาให้คำตอบกับสังคม และก็ต้อง ก็ต้องยอมรับบทลงโทษที่จะเกิดขึ้นด้วยนะ ก็ต้องยอมรับด้วยมันไม่ได้จบแค่นี้นะคะมันจะต้องจบที่ ตัวคุณเป็กเองก็จะต้องได้รับบทลงโทษอะ จากต้นจากต้นสังกัดเอ่ยอะไรเอ่ย ก็ต้องมี มันไม่ได้จบแค่นี้นะ เพราะว่าภาพลักษณ์มันเป็นสิ่งสำคัญ ภาพลักษณ์มันเป็นสิ่งสำคัญ อืม ถ้าเมาเฉยๆแล้วมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่นน่ะมันก็ยังพอเข้าใจได้นะ เมาแล้วก็เมาแล้วก็กลับคอนโดไปนอนซะ จบ จบ เห็นไหมเออถูกเลื่อนแล้ว ถูกเลื่อนคอนเสิร์ตแล้วอะไรแล้วเมาคุณก็กลับคอนโดไปสิ คุณก็กลับคอนโดไปสิ แล้วก็ไปนอนก็จบดาราหลายคนก็เมาทั้งนั้นแหละ เมาดื่มกันฉ่ำดิ้งกันฉ่ำหลายคนศิลปินดาราที่เขาดื่มเขาดิ้งมีหลายคนแต่ เขาดื่มเขาดิ้งแล้วเขาไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ใครไง มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะ ตราบใดถ้าเขาหนึ่งไม่มีผลกระทบต่องานที่เขาทำ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมและคนอื่น ก็ไม่มีใครไปตำหนิเขานะไม่ใช่ว่ามีแค่คุณเป๊กคนเดียวที่ ที่ดื่มที่ดิ้งคนอื่นเขาก็ดื่มหลายๆคนก็ดื่มก็ดิ้งเท่านั้นแหละเราเข้าใจว่า คนมันทำงานเนี่ยบางทีมันทำงานมันเครียดมันเครียด แต่คุณก็ คุณต้องคุณต้องรู้ limit อะถ้าคุณจะดื่มคุณต้องรู้ limit และถ้าคุณรู้ว่าคุณดื่มแล้วคุณมีพฤติกรรมแบบนี้คุณต้องคุณต้องอยู่ที่คอนโดดื่มที่ห้องที่คอนโดไป แล้วคุณจะเมาจะเลื้อนคุณก็เมาก็เลื้อนไปกับ กลุ่มเพื่อนฝูงของคุณไปก็ไม่มีปัญหาอีก อย่าให้ภาพมันออกมาสู่สังคมอ่ะ เออ <laughs> เลื้อนก็เลื้อนได้นะแต่มันต้องเลื้อนกับเพื่อนกับฝูง ที่รู้อุปนิสัยใจคอกันดีแล้วมันก็ไม่ผิด ต่อให้เมาจนเลื้อนน่ะแต่ถ้า เมาแล้วเลื้อนกับ เพื่อนฝูง ที่รู้อุปนิสัยใจคอกันไม่ถือโทษโกรธเคืองกันก็ไม่ผิดอีก ก็อยู่ในคอนโดไป แต่อย่าไปแบบสถานบันเทิงเมาเลื้อนแล้วมันอยู่ในที่สาธารณะอันนี้อันตราย นะ มันอันตรายอันตรายหลายด้านเลยอันตรายต่อ ต่อตัวเองอันตรายต่อคนอื่น มันสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่นอันตรายต่ออะไรอันตรายต่อชื่อเสียง เราต้องอย่าลืมนะว่าดาราศิลปินอ่ะกว่าคุณจะมาอยู่ในจุด คุณจะมาอยู่ในจุดนี้ได้มันไม่ง่ายเด้อ เสียดาย เสียดายแล้วคนอ่ะเคยเห็นใจคุณไง คนเคยเห็นใจคุณคุณเคยแบบ ถูกคนบูลลี่เรื่องการทำศัลยกรรมเรื่องอะไรไปใดๆไปจนแบบตอนหลังอ่ะเขามาดังจากรายการ อะไรนะมันเป็นรายการอะไรที่เขาใส่หน้ากากจิงโจ้อ่ะ ใช่ไหมแล้วก็กระแสความนิยมชมชอบก็กลับมา ก็กลับมา อีกครั้งคุณน่าจะรักษากระแสความนิยมอันนี้เอาไว้ คุณก็จะอยู่ได้ยาวๆ มีภาพลักษณ์ที่ดี ก็จะอยู่ได้ยาวๆผู้คนเอ็นดูยาวๆไม่น่าทำแบบนี้ เออ The Mask Singer อะไรนั่นแหละค่ะใช่ใช่ ที่เขาใส่นั่นแหละเขาดังมาจากหน้ากากจิงโจ้นะ ที่แบบดังแบบแมสเลยอ่ะแบบที่คนกลับมาไอ้นี่เขาอีกรอบหนึ่งอ่ะ กลับมาเป็นซุปตาอีกรอบหนึ่งอ่ะ นั่นแหละเสียดาย เสียดายนี่ดิฉันพูดกลางๆนะ แต่ถ้าคุณจะให้ดิฉันพูดเพื่ออวยเขาโปเขาดิฉันไม่พูดหรอก ดิฉันพูดกลางๆว่า ภาพมันชัดขนาดนั้นไงมันน่าเสียดาย มันน่าเสียดาย ทุกคนกดไปแล้วพวงมะลิวันแม่ไป พวงมะลิวันแม่สี่ตะกร้าไปขออีกสี่ตะกร้าพวงมะลิวันแม่ค่ะ พูดดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอาตัดคลิปไปลงด้วย พวงมะลิวันแม่ค่ะไปให้การไหว้แม่ปีนี้ เป็นสิ่งที่กินได้